มึงเรียกอายุมันใบบุญปามดอบมึง
สิบห้าปี
ไอ้พวกเนี่ยก็บาวินนึง
ล่างเหรอ
ចុះណៃ មកតែ ឯងមកចាំចែទៅ
ปักน้ำอ่อนเลย
บังมาเนี่ย
យក
บ้าง
ចុះណៃមកតែឯងមកចាំចែយកទៅយក
ไม่ต้องกินไปบัดยำเต้ทมมะนั่ง
เยอะเมื่อ
อ่า
មកបីកាមកចែចុះទៅយក
มีนะ
មក
อ่า
ติดเตี้ยแต่ไปโจรดอรับ friend friend เดี๋ยวก็มือมือมือ
น้ำมันเนี่ย
หืม
ចាក់សាំងអត់បឿ
วันไอ้ลงปี
เติมนี่
លឿង
น้ำมัน
ไซ
ផ្លេច ផ្លេច
แพงนี่
ปีไซนั่นนะ
រហូត
สี่สิบ
ไม่ได้อ่ะ
น้ำมันแพงมาก
ฮะ
อันหนึ่ง
ปีไซเนี่ยนั่นของมัน
อู้ร้อนมากเลย ลิต้า ลิต้า
น่าจะแต่แต่งเอ่อตึกนี้มั้ย
เดี๋ยวนะ
ตึกเกียรติเลย
ตึกเอ่อไตรอ่ะเอ๊ะตึกกะโหลก
มาเจ้โอ้ยจักโลกี่ไปกินเนี่ย้
อันนี้ โอ เน็ตไม่เธอมกยังสวัสดีครับหล่อๆสิสวยๆสิทำยังไง
ไปต้นหนอ นี่กระสันนี่ก็อืม
โอ้อันบัน
อู้ดับเนี่ยสิบสิบสิบคนแล้ว
อันบัน
นั่นคือไอ้ยังไง
ដល់ណា ប៉ុណ្ណា
อ่าเต้
อ้าว
วิบี
และเคยเคยอันเนตและนึกเบียร์
อืม
อันนี้
อ่านะ
เอา
อ่านะ ช่วยเอาสมองได้หนึ่ง
อันเนตเธอเอ่ยหนัง
อืมไอ้
อายุประมาณเท่าไหร่นี่
เอาสมองมาหนึ่ง
สิบห้าแล้ว
อันทามาเนตอ่ะอ่ะอุ้ย
อันนี้ตะลันน้องลีนอด
ดีเจ็ดครับอันนู้นไม่มีเราต้องนู่น โอเค
น้องลินสะอาดนะนะ
ห้าใบอยู่ครับห้าสิบ
หนูไม่รู้ อาแต่ก่อนมองนะว่า
สามเนี่ย
เนี่ยน้องลินไม่ให้หนูหอม
ห้า ห้า
เออ
เลยนะ
สิบ คนแล้ว
เจ้าแดนเนาะตอนเด็กเจ้าแดน หนูแอบหอมแก้มปุ๊บ
อาจารย์ได้ไล่ได้แบบอันจะพลิกลายอันละบัว
น้องลินไม่ให้หนูหอมอีกแล้ว
อันจะตั้งลายพันอันอะเพจอันจังบานเนี่ย อันจะมาเพจนึงบ้านอันเชื่อเพจนี้เตียอะไรอยู่ละอันเชื่อกระดาษกระดาษ
อันนี้เห็น
อู้ชักบอกเพเบื่อมันมีมือ
อะไร
ไอ้มืออันมือเรียบจริงมือ
อะไรตัวเตี้ย
พอยังไอ้
และโอ้นมวยยายลา
ไลฟ์บอกเขา
พันห้าจ้า
อืม
พันห้า สองพันสองเออเต็มเต็มถังมั้งเต็มถังสองพัน
เต็มเต็มทางเลยไม่ถึงหรอก
เราเอาเต็มถังเลย
ทำไมอ่ะ
นิตาเนื้อหมวยนาเกนิตา
មួយ ជូន ដល់ ជូនខ្សែវែងគួរឯងទៅណា
อืมมาแต่นะมาเธอเอ้ยให้หู
អត់មាន អត់ចូល ទេនោះ
เอามาติงขนมเอ่อติงนม
អត់
អា មែន
พยานอะไรพองนั่นเหรอ
អឺ
เอาว่า
អត់ចូលទេអាហ្នឹងជាប
តាមបាយ
ចុចផង
ว่าจองเอาเตออย่าง
មិនចូល
អាចាំណាឡាមួយរយសាមសិបប្រាំពីរនាក់ នេះ
เออ เอาเมียนเอาเมียนอ่ะเธอมาโฮบไอ้ไอ้ตะเลิดอ่ะ
ហើយ ឡាយ អត់អី ក៏មើលដែរ មើលឲ្យវាចេញណាអ្នកផ្សេងមើលបានតែពីរសែនអ្នកវាត្រូវមានបុកទៅភ្លាមភ្លាមទៅ
นิตาสะอาดไหมสะอาดด้วยนะเก
វាយើងជីទៅវាកាន់មើល
เย่
នីតាស្អាតដូចមេឆ្កែ
อ่ะเออมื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 อชรุปวิทาอ
អឺឲ្យតែបានមកមីគ្នា
โอ้
ប៉ាឲ្យមក ផង
មួយរយ សែសិបពីរ
ឆ្ងល់ខ្ញុំ ឆ្ងល់ គ្នា
មួយពាន់ ទៅ មួយឆ្នាំអីអីគេកន្លែងខ្មោចហ្នឹងជឿជឿ
គាត់ញ៉ាំទៅមកគាត់ទិញញ៉ាំទៅ
ទៅវាពុកហើយបាំងពុក
ឲ្យបង នេះជូន មក
តាមមើល ជួយមក ហើយយកកុំយកបាំងយកដៃងឹតងឹតអឺនេះចេះ
กระเจี๊ยอ่ะนี่ตามาเบิกจางกระดาวยังงัว
ឡាយឲ្យ
ខ្ញុំដាក់ខ្មៅ
นี่ตาติ้งหนมพญาพองนะติงพญานะ
មួយរយ សែសិបបី ហើយ អញតែចង់ឡាយ បាន
អឺម ខ្ញុំបាំង
តែចង់លេខទៅ
អឺមខ្មាក់បាំងបាំងបាំង
นมเอ้ยปะแอมปะแอม
អូបងប្រុសមកអត់ដាក់នោះឲ្យ
เออมื่ออะไรอาจองสกัวสกัวมันดึงแม่นเหรอหรืออาจองสกัวอะไรพอ
បានហើយ បាន ហើយ មក បានបាន បានបាន
មកអត់ជួយអានោះតលា
เคยเคยสะอาดอ่ะ
ហ
អត់អី
ใช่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 
ไปทาไปเมืองนะอาจองสกัวเสื้อไปเกิดเอ้ยไปจองอาจองส
เอ็นมวยกันได้ได้ อ่ะ
មកប្រាំរយ អ្នកជាងនោះ បាន បងមើលមើលប្រាំរយនេះអី
กัวเสื้อ โกเลย
នោះហើយ
ហើយមើលមើល បាន
មួយ រយ មួយរយ
อืมว่าเบี้ยมายังยังปวดลมนั้นไม่เคยไอ้เมียนโกก็เคยนะ
មួយរយ
ម៉ាអាពេលខ្ញុំចុះទៅដល់ឈុតហែទឹកអីវាមកខ្ញុំយក វាមក
មួយរយហុក សិបបី
ไอ้ก้อยมันมันบอกว่ามันดูอะไรจำเกือบไม่ได้
ហើយ ធ្វើចឹង ហើយ ធ្វើអញ្ចឹង ទូរស័ព្ទអញ្ចឹងហើយកុំឲ្យឃើញទូរស័ព្ទឲ្យឃើញ
มันจำเกือบอะไรเกือบไม่ได้มันบอก
បាទឲ្យលុយគេមួយពាន់ប្រាំពីររយ
อืม
នៅឡើយផាន់ជាតិ
ให้ตังค์
อะไรไป โอ้ย
อ๋ออ๋อ
ได้ ศู
គាត់ ទៅញ៉ាំកន្លែង មួយគាត់ទៅទិញ កៅអីគេ បើក ហាងមួយយ៉ាង
นย์แปดสี่ เจ็ดศูนย์เก้า หกหกสามสาม หกหกสามสาม
อะไรរវល់រហូតនឹងគាត់ទៅ
គឺ វាមិនចេះបើ ខ្លួនឯង
แล้วก็เคยมีเทเนผอ
គាត់មានតែ តនេក៏លក់ដល់យប់យប់
វាមានតែមិនចេះបើខ្លួនឯង
ងលើលើពឿមថាឲ្យវាមានណាវាចេះបានខ្លួនឯង
อ้าวไม่มีตังค์
ឡាច់
เออตายแล้วไม่มีตังค์เน็ตมีสองพันไหมเดี๋ยวนะเอาให้นะขี้เกียจ นะมีแต่แบงค์ย่อยเสียดายเดี๋ยวนะเอาเอามาให้นะก่อน
វាមាន M O U ហើយមិនចេះបើ ខ្លួនឯង
เดี๋ยวมาเอาให้
លេលើវាទៀតប៉ុណ្ណឹងអឺ
អូយវាទានេះទានោះហើយខ្ញុំមិនដឹងធនាគារណាបើ នៅក្នុង លោតាត់ អត់មាន ផង
ยังยังบัตรใหญ่เต้เวียซัวเวียเวียสุเวียซัวเอ้ยบัตรใหญ่เต้อ๋อทำไมถึงต้องเปิดธนาคารอะไรเราไม่ต้องพูดหรอกยิ้มเฉยๆแล้วเราเปิดไฟเอาตังค์ให้เนี่ย
វា ចង់បើ គេ
เดี๋ยวนะอะไรเอาแบงค์ย่อยให้
ចុយឡើងអូធ្លាក់ បាត់ហើយ
อยาก เออแล้วตังค์นั่นอะไรไปไหนหมด
ធ្លាក់ไปយូរ បាត់ហើយ
หายไปแล้วไปไหนหมด
เออได้ตั้งหลายพัน
จ้ะ
ធ្លាក់យូរ
มันไปใส่เลย
ប្រមូល ទៅ
ឡើង
อืมจัดมาอืม
เพื่อน ខ្ញុំបាយមកខ្ញុំថា
ไม่มีตังค์เลยอ๋อไอ้กิตีมันเอาไปหมด
เอ ย
เอา ឈូតហើយเรามาป้อนเนี่ยจีไหนจะมา
แล้ว เออ
ตอนนั้นอะไรเล่นกับไอตีเหรอ
ชื่ออะไรนะ จะลังจอ
เล่นตีดอกเยอะ
តាមទៅ
แต่เรามาไอตี
เงินทอนสามสามร้อยจ้า เหรอ
อ่ะ
แม่หนูกลัวไง
อ๋อไม่มีหรอกมันไม่ทำหรอก
อ่ะมาอ่ะกระดานหน่อยมั้ยมันมันมันอุ้ย มันลดได้เท่าไหร่เนี่ย
อันอะไร มอม
ห้าบาท
สองร้อย สามร้อย
เป็นไงอ่ะ อ๋อตอนรับสู่
สี่ร้อย
สู่
ร้อย
น่าได้ได้แม่งย่อยจากไหนเยอะจาก
โอ้นั่นอะไรไปแล้วเอา
แค่บ้านนั่น
ไปแลกที่ไหนอ่ะ
เยอะแยะเลยผ่านมานะ
อืมบาทบาท
นั้นให้อีกพัน นะ
อืม
ต้องแลกแลกแลกไว้สินะไปที่วัดก็เยอะ
มัน น่ารักเอาเยอะทุนยืมมาเยอะ
ไม่เจอเป็นไง
อืมได้
ទៅជីរយចូលច លក៏ដិតឡានគេកិច្ចអឺទៅជិះរជលជលក្តិតឡានគេកិច្ច
เจ็ดร้อยใช่ไหม
มาด้วยเนี่ย
ใช่ไหม อันนี้แบ่งให้
โอ้แต่มาอยู่วัดอะไร
แบ่ง ตรงหน้ามีเยอะ
ไอ้สรีจอสรีแล้วแต่มาอยู่วัด
บางวันเขาวิ่งไปแลกเขา เขาไปแลกกับ ไอ้ตรงที่จอดรถอะ
មើល មិនបាញ់តែ កញ្ចក់ ទេអត់
แต่ว่าบางครั้งเขาแลกให้คนอื่น
កញ្ចក់នឹង ព្រិល
ละอ่ะ แบบนี้นะ
โอ้ที่เหลือ เหลือหกสิบเก้าคนละโอ้ชื่อกู
ចាំតែញ៉ាស្អីដូចគេយៈមិនតរៀបមើលឡាយមកចឹងនឹងបាន
โอ้เหลือสี่สิบเก้าคนละ
ประมาณนี้
<coughs> อ้าวให้ดอกนี่ไง
ไปกินอะไรอีกนะเรไรอิ่มแล้วนะพี่
อ่า
กินกันสามคนเลยนะ อิ่มแล้ว
แล้ว ชักจริง
គឺ
ตะวันเจนที่ยังมาแล้วที่กลับละโหดเปลือง
เยอะได้ดักเลยเนี่ย
อ่า
ไตดักจังเลยแย่เอา
คน
វា
แบบเนี้ย
ฝั่งนู้นเขาบอ
ញ័រ
ยอดนะ
กว่า
វា ញ័រ
คนที่ไปส่งให้เขา เออนิสัยไม่ดีด่าเขา
อ่า
เขามาฟ้องหนูหลายคนแล้วหนูไม่รู้ทำไงอ่ะ
ไหน
เออแบบว่าเราส่งให้ลูกค้าแล้วใช่ไหมแล้วก็มีคนส่งมาส่งให้ลูกค้าเขาก็ส่งนั่นแหละมันนิสัยไม่ดีมันปากไม่ดี มีคนมาฟ้องหนูหลายคนแล้วลูกค้าจะอีก ไม่รู้ทำไง
บอกสิ ไม่รู้ อันนี้ก็มีคนเยอะมีแต่เปิดเยอะแยะไปหมดเลย
อืม